สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นเมนู
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะเป็นเมนู
ผักรวมตุ๋นนะคะก็จะประกอบไปด้วย
ผักบดสามสหายนะคะ ก็จะมีฟักทอง
ฟักทองบรอกโคลีแล้วก็มะเขือเทศนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวไปหั่น
บรอกโคลี
มีบรอกโคลีนะคะ
และมะเขือเทศนะคะเราก็จะนำทั้งสามอย่างนี้มาหั่นแล้วเอาไปนึ่งนะคะ
ไปมะเขือเทศนะคะ หั่นนะคะหั่นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกัน
อ่า ได้แล้วเราก็ไปนึ่งนะคะ อ่าเด็กๆรอทานข้าวนะคะ
เด็กโวยวายเด็กที่โวยวาย หิวเหรอคะ หิวเหรอ
นี่ก็เตรียมใส่ที่นึ่งนะคะ
นำทุกอย่างเข้า
เราจะนึ่งไว้ประมาณยี่สิบห้า
เครื่องนึ่งนะคะ
นาทีนะคะ
นำทุกอย่างเข้าเครื่องอบนะคะแล้วก็จะ
แม่ก็จะ มีเครื่องนึ่งอยู่แล้วอัตโนมัตินะคะ
นึ่ง
ในขณะที่นึ่งก็เราก็จะต้มไข่รอด้วยนะคะ ตั้งไข่ในน้ำร้อนเอาไว้เสร็จเรียบร้อยคุณแม่ก็จะปั๊มนมรอเพราะว่าอาจจะต้องใส่น้ำ
นำเข้าเครื่องนึ่งแล้วนะคะก็จะ ตั้งไว้ยี่สิบห้านาที
แต่ถ้าหากไม่สะดวกเป็น
ต้มไข่รอนะคะ
นมคุณแม่ก็เป็นนมที่น้องทานก็ได้นะคะ อืม อืม อันนี้ก็คือรอ รอมัมมัมนั่นเองนะคะ น้องรอ ก็จะเล่นกับเขาไป เพราะว่า
อืม
เราอยู่กันสองคนก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึงเวลาที่ถ่ายทำนะคะเพราะว่าก็ต้องดูน้องด้วย
เร็วค่ะ รอข้าวนะคะ รอข้าวสุกใช่ไหมคะ
แล้วคุณแม่ก็ต้องอัดคลิปไปด้วย
อ่ะรอข้าวสุกใช่ไหมคะ
นะคะ
รอข้าวสุกค่ะคุณแม
บางที่เวลาเขางอแงอย่างเงี้ย
น้องหิวแล้
หรือเวลาที่เราทำช้านะคะเขาก็จะมีงอแงบ้างนะคะ
วอ่ะน้องหิวแล้ ว อ่ะน้องหิวแล้ ว น้องหิวแล้ว ดื่มน้ำก่อนนะคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ อ่ะดื่มน้ำก่อนนะคะ
ก็จะมีเสียงเข้ามาเนาะ ไข่เมื่อต้มสุกแล้วนะคะ เราก็จะไปแช่น้ำเย็นเพื่อที่ว่าจะได้ปอกง่ายๆ
ไข่ที่สุกแล้วนะคะ ก็จะนำมาแช่น้ำเย็นเอาไว้นะคะ เพื่อให้ปอกง่ายนะคะ
นะคะ จะมี
ขณะที่เรารอผักที่นึ่งอยู่
ก็ไปดูผักกันนะคะว่าผักสุกแล้วหรือยัง
จะเป็นผัก
ผักสุกแล้วเราก็
ที่นึ่งอยู่
จะนำไปบดกันนะคะ
เดี๋ยวการทานข้าว
รอผักสุก ก่อนนะคะ อันนี้คือเริ่มร้องให้คุณแม่อุ้มนะคะ
ต้องให้อุ้ม
ก็ต้องอุ้มเขาไว้
รถกระเตงใส่เป้
ใส่เป้อุ้มไว้นะคะ
แล้วเดินรอ
แล้วก็รอวัตถุดิบต่างๆสุก แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปบดกันนะคะ
แดง
นี่คือรอ รอนานก็จะงอแงคุณแม่นิดนึงเนาะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
อันนี้คือไข่เย็นแล้วนะคะ
ปอกไข่
เราก็จะไปปอกกัน เห็นไหมคะว่าปอกง่ายมาก ผิวไข่จะสวยนะคะ
ไข่สวยมาก
อ่า แล้วทีนี้คุณแม่ก็จะนำไปผ่าครึ่งนะคะ คุณแม่ต้มไว้ทีสองลูกนะคะก็คือ
แม่จะปอกผ่านะคะแล้วก็เราก็จะผ่า
ลูกหนึ่งก็จะบดไปกับข้าวของน้องนะคะ
ไข่แดง
หนึ่งลูกเลยนะคะ
อันนี้คุณแม่ใช้ไข่สองฟองเพราะว่า
ส่วนอีกฟองหนึ่งคุณแม่ก็จะเอาไว้โรยหน้า
หนึ่งฟองจะสำหรับผสมกับอาหารของน้อง
นะคะ
ก็
ก็จะแยกไว้แบบนี้นะคะ
หนึ่งฟองก็จะเอาไว้โรยหน้านะคะ
นี่คือไข่แดงที่แยกออกมาเพื่อที่จะเอาไป
แยกออกมาพักรอไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรา
บดรวมกับผักนะคะ
ไปดูผักกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูผักกันค่ะ ผักก็สุกแล้วเราปุไปน้ำขึ้นเลยนะคะ
ผักของเราก็สุกแล้วเช่นกันนะคะ
เมื่อเราได้ผักมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปบด
แล้วก็ ได้หน้าตาผักประมาณนี้นะคะ
ก็จะเทใส่ถ้วยนะคะ
ก็
อันนี้ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะสามารถบดร้อนได้เลย
ใส่เลยได้เลย
แล้วก็เอานำไข่
แม่จะใส่ไข่แดงด้วยเลยหนึ่งลูก แล้วก็
แดงมาใส่แล้วก็บดได้เลยนะคะ
มาบด
ผักพวกนี้เวลาที่นึ่งสุกแล้วก็จะ ละเอียด นะคะ จะนิ่ม จะนิ่ม แล้วก็บด
บดไปเรื่อยๆนะคะ
บดง่ายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ อ่า ถ้า น้องโตหน่อยสักขวบหนึ่งก็สามารถผสมนมแล้วให้น้องทานได้เลย แต่นี่ของน้องโอลี่คือ
ได้เละประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอามา
เขายังทานหยาบไม่ได้นะคะคุณแม่ก็จะเอามาใส่ตะแกรงนะคะ
กรองใส่ตรงนี้อีกทีนึง
เพื่อที่จะบดให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ
คุณแม่เอามากรองตรงนี้อีกทีนะคะ
ก็จะบดไปแบบนี้
นี่บดใส่ที่กรองอีกทีนึงเนาะ
นะคะ จะบดใส่ตะแกรงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้เนื้อที่ละเอียดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะ
แล้วก็จะนำนมที่ปั๊มเอาไว้แล้ว
เติมนมนะคะจะมีเงินก็จะมีออกไปนะคะ
นะคะ มาเทลงไปผสม นะคะ ก็คือให้เนื้อนิ่ม
เติมนมไปหน่อยนึงเนาะ
นะคะ น้องจะได้ทานได้ง่ายๆ ไม่ ไม่ติดคอนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ
อ่าเด็กลองหิวข้าวนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
เราได้เนื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คุณแม่ก็จะนำไข่แดง
แม่ก็จะโรย
โรยหน้า นิดนึง
อ่า จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเตรียม
อ่าน่าทานไหมคะ เดี๋ยวไปดูกัน เด็กร้อง เด็กร้องหิวแล้วค่ะ
อ
หิวมาก
ื ม
หิวมากมายเลยอืม
อื ม
ป้อนตัวเองด้วย
ดูเด็กหม่ำข้าวกัน
อ่า มัมมัมค่ะ ทานทั้งน้ำตาเลยค่ะ ทานทั้งน้ำตาเลย นะคะ
อืม อร่อยไหมคะ
ก็อัดคลิปก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
ต้อง
ทุกครั้งอัดคลิปก็จะประมาณนี้แต่ว่าวันนี้ก็จะ
ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าพอเวลาอยู่กันสองคนเขาก็จะ
ลักเลหน่อยเพราะว่ามันช่วงนี้น้องจะจะติดมือนะคะ
ถ้าทำช้าก็คือเขาก็จะเริ่มงอแงละ จะไม่ค่อยนั่งรถหรือว่านั่งเก้าอี้ทานละ
น้ำตายัง
อ
ยังไม่แห้งเลย
ื ม
เป็นเม็ดเลยค่ะน้ำตาเป็นเม็ดเลยดูน้องทานนะคะ
เต็มเต็ม
อันนี้ทานได้ตั้งแต่น้องอายุหกเดือนนะคะ
อืม
เพราะว่าน้องโอลี่เนี่ยที่คุณแม่สามารถมิกได้
นะคะก็
เพราะว่าเขาทานผักอย่างละหนึ่งชนิดมาตั้งแต่อายุหกเดือนแล้วนะคะ
สามารถที่จะรวมได้นะคะเพราะว่า ชนิดเนี่ย น้องเขาทานอย่างละชนิดมาแล้วตั้งแต่อายุหกเดือน
หกเดือนคุณแม่ก็จะให้เริ่มอย่างละหนึ่งชนิด
นะคะ ตอนนี้ก็เลย
หนึ่งชนิดนะคะ
ผสมได้นะคะ ก็จะมีบรอกโคลี
ตอนนี้น้องแปดเดือนแล้วนะคะ คุณแม่ก็สามารถที่จะนำ
ฟักทองนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ
ทั้ง สามชนิดหรือผักอื่นๆ เป็นผักรวมนะคะ ที่น้องเคยทานแล้วเนี่ยแล้วไม่แพ้
แต่ละเมนูอย่างที่คุณแม่
ก็เอามาให้น้อง
ลงคลิปกันก่อนไปว่า
รวมกันได้นะคะ
ให้ให้สลับนะคะ เพราะว่า
อืม
พวกผักใบเขียวอย่างบรอกโคลีเอยฟักทองแครอทอะไรพวกนี้
อร่อยค่ะ ทานไปเลอะไป
มะละกอสุกอะไรพวกนี้มันจะมีเบต้าแคโรทีนนะคะ
ช่วยช่วยนะคะ
ก็ เบต้าแคโรทีนสูงนะคะ
ทานไปอร่อยอร่อยจังเลย
ก็จะ
นะทานเสร็จแล้วก็ขอเล่นนิดนึงนะคะ
กินข้าวเสร็จขอเล่นค่ะ
ยังวันนี้
ขอน้องเล่นก่อน
น้องงอแงนิดนึง นะคะ ทุกทีทานข้าวเสร็จแล้วก็
ขอน้องเล่นก่อนงอแงไม่กินข้าว
จะให้น้องอาบน้ำนะคะ วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วงอแงนะคะ
กินได้
ก็
ครึ่งหนึ่ง
พาขึ้นมาบนห้อง
ใช่ไหมคะ
พัฒนาเสริมพัฒนาการของน้องนะคะก็
อ่า งอแงก่อนนะคะ
ขอเล่นนิดนึงนะคะคุณแม่ก็พาขึ้นมานอนก็คือง่วงนอนนั่นเองนะคะ แต่ว่าพอเห็นของเล่นก็จะขอเล่นหน่อยนะคะ ที่เห็นเป็นบล็อกๆถามว่าอันตรายกับน้องไหมก็คือเวลาที่น้องเล่นเราอยู่กับน้องตลอดนะคะ ก็ พยายามดูดูใกล้ชิดอะค่ะนะคะ เพราะว่าน้องเราต้องรู้พฤติกรรมของน้องอย่างเช่นน้องโอลี่เนี่ยเวลาที่เขาจะหงายท้องเขาก็หงายไปเลยบางทีหัวโขกบ้างอะไรบ้างนะคะ พุ่งไปข้างหน้าหัวโขกกำแพงบ้าง
บล็อกไม้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยดูแลเขา
ถามว่าน้องยังเล็กอยู่ทำไมถึงใช้บล็อกไม้นะคะ
นะคะใกล้ๆละสายตาไม่ได้นะคะ
เพราะว่า หนึ่งคือมันเล่นได้ค่อนข้างนานสองคือเขาจะเริ่มแยกแยะสี
อ่ะอย่างบล็อกไม้ถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นบล็อกไม้นะคะ
นะคะ
ก็หนึ่งคือสีนะคะมันใช้ได้นาน
ก็ต้องต้องระวังเวลาที่เขาเล่นเราก็ต้องระวังเขาด้วย
นะคะน้องก็จะสามารถเรียนรู้
น้องเขาจะ
จากการแยกสีได้อย่างเช่นเรานำสีสองสีมาให้น้องเลือกอย่างเงี้ย
ฝึกการแยกสี
เขาก็จะ
เนาะเพราะว่าอย่างถ้าเรา
เอ่อ สามารถเลือกสีที่เขาชอบได้
หยิบให้เขาสองชิ้นอย่างเงี้ยคนละสีกัน
นะคะ แล้วก็อย่างที่เราเคยเห็นเราพาเขาทำ
นะคะเขาก็ จะ เลือกสีที่เขาชอบ
เอ่อใส่รูอย่างเงี้ยเอาใส่แท่นอย่างเงี้ยเขาเห็นเขาก็จะ
แล้วก็ การนำ วัตถุสอง
พยายามใส่เหมือนกับเราเพียงแค่ว่าตอนนี้เขายังควบคุม
อย่างมาพบกัน นะคะ
มือของเขาไม่ได้นะคะเนี่ยเขาก็จะพยายามใส่
แต่ถ้าเราทำให้เขาเห็นบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็
นะคะ เขาก็จะเรียนรู้จากการที่เขาเห็นอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ
เขาก็จะค่อยๆฝึกแล้วก็ซึมซับไปเองว่าเราทำยังไงคุณแม่เล่นยังไง เนี่ยอย่างเงี้ย
เขาก็จะพยายามใส่แต่เขาใส่ไม่ได้ตอนนี้นะคะ
เขาเห็นคุณแม่จับเรียงจับใส่อย่างเงี้ย เขาก็จะค่อย
เพราะเขายัง control มือเขาไม่ได้ก็คอยคอยดูอยู่
เขาก็จะพยายามจะเอาใส่แต่เขาใส่ไม่ถูกค่ะแค่นั้นเอง
คอยดูอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยอย่างหงายท้องก็จะหงายลงไปเลยนะคะ
คือ
ก็พยายามดูว่าของเล่นชนิดไหนที่แข็งก็ห่างมือเขานิดนึงนะคะ
ไม่ยอมนั่งไม่รู้หนัก หนักถูกหรือเปล่า โอ้ตายแล้วลูกสาวนี่ลูกสาวค่ะ
น้องโอลี่เป็นเด็กผู้หญิงค่ะลูก
ลูกสาวที่ฉันนอนอย่างนี้ค่ะนอนเล่นอย่างนี้นะคะ
โอลี่เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ แต่จะเล่นประมาณนี้นะคะ ห้องทั้งห้องคือน้องสามารถคลานไปได้ทั่วหมดค่ะ ปิดห้องเลยค่ะ เพราะไม่ตาม แม่จะไม่ตาม แต่คุณแม่จะใช้วิธีที่ หนึ่งคือเรียก สองคือ
ก็จะปล่อยเขาเล่นสักพักนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปอาบน้ำ
ใช้ของล่อให้เขามาหาเราเอง อันนี้คือเล่นเสร็จแล้ว อันนี้คือที่ให้นั่ง แต่ไม่ยอมนั่ง แป๊บเดียวก็ปีนออกนะคะ หมดฤทธิ์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ